สิชวนพี่น้องไปซ่อนกระปูครับ
อืม
จะแม่นมันหลายคัก <laughs> ใส่เบ็ดยามใดร้อนยามมัน
<laughs> เออ
กินเหยื่อดีดีโอ้หลายคักหลายนี่
โอ้โห สี่เลยเว้ยอู้เจ้ากำเอาจั่งซั้นเลยบ่เฒ่าบุ้ยผลงานเฮา
นี่ เอ
โอ้
อข้าวเดียวครับ
เอออู้อันฟงแม่แล้วจังแซ่บ
โอ้ย เป็นหน้าผากปักเลยพี่พวกเนาะ หัวบักตาม
<laughs> บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ปูกับตามสิพาพี่พาน้องไปหาซ่อนกระปูค่ะ
สิชวนพี่น้องไปซ่อนกระปูครับ
อืม
จะแม่นมันหลายคัก
<laughs>
<laughs> ใส่เบ็ดยามใดร้อนยามมัน
เออ
กินเหยื่อดีดี
มันใสแม่นบ่เฒ่า
พาพี่น้องไปเอามาเฮ็ดเมนูเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ลดประชากรเนี่ย <laughs> มันคือหลายแท้
<laughs> ไปะลุยเลยค่ะ
หัวหน้าเฮานี่ล่ะ
เออ ไปเอาเฮา <laughs> มาเอาไม้มาให้ข้อย ไปมื้อนี้เฮาเอาคูถังมาสองถังเนาะค่ะ ต่ำเพิ่นสิซ่อนปลาเข็งไปลองเฮ็ดเหยื่อนำเนาะค่ะ
ทำได้ปลาเค็งก็กินเอาไปไว้เฮ็ดเหยื่อใส่เบ็ดน้ำพี่น้อง
จ้า
ได้สองตัวไปเลยได้กับปูไปเฮ็ดน้ำกินน้ำ
แม่นมื้อนี้บรรยากาศได้แฮงค่ะพี่น้องครึมๆเนาะฝนก็เที่ยวตกลิ้นยิๆอยู่จักหน่อยเนาะเถาะเนาะ
แม่น
เที่ยวแดดเที่ยวฝนนี่ละฮะไปเรื่อยๆเฮาหอดไม้เฮาแล้วค่ะพี่น้อง
เลยเลยเฮา
แข่งมาเลยเนาะ
นี่เลย
มีบ่ล่ะเฒ่า
ตัวน้อย
ปานสอนหวกว่าติ
อ่าปลาเข็ง
โตบ่เฒ่าไส
นี่ปลาเข็งปลาเข็งสองตัว
อืม
อืมเป็น
ปลาเข็งใส่ใส่แงบเนาะเฒ่าเนาะถ้าตัวใหญ่กว่านี้แฮ่งแจ๋วเลยเนาะเฒ่าเนาะมันสิดิ้นแรงเนาะ
โอ้ยตัวใหญ่กว่านี้ แห้งตัวใหญ่แห้งดินแห้ง
เอออะสอนไปเรื่อยๆเฮา
ไปเรื่อยๆไปแบบไป
เทื่อมันได้ตัวใหญ่เนาะ โอ้
โอ้หลายคักหลายนี่
โห สี่เลยเว้ยอู้เจ้ากำเอาจั่งซั้นเลยบ่เฒ่าบุ้ย
นี่
ใส่ละกะคู่เฮา โอ้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อะไปเรื่อยๆเฮา
ค่อยขยับไปทีละหน่อย
อืมน้ำคลองเนี่ยเนาะ
สอนไล่ไปไล่
คันคือสมัยแต่กี้เฮาก็หาซ่อนฮวกนำคลองขี้ไถเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น โอ้ รอบนี้สอง
สองบ่ โอ้ยใส่กำลังดองเลยซ้ำนี่ อื้อกำเอาเลยเท่านี้
เด็ด
<laughs> บ่ย้านปูหนีบหวะ
บ่
<laughs>
บ่อยากให้ปู
อืม <laughs> อ่ะอ่ะให้ให้ให้มือหนึ่ง
อ่ะได้อีกเลย
ใส่
ได้อีกสอง
โอ้ ซ้ำนี่ที่กำลังดองแซ่บว่ะ
อ่ะ
จากที่ครึมๆ
ไปเลย
ฝนริน
แดดเก่งนะปัง
ลมพัดวีวีตอนนี้ แจ้งจางปางเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
ออกห้อนหลังแบบๆเลยครับ
คุณนะคะพี่น้อง แดดไล่เฮ้าค่ะ แดดไล่เฮ้าเฮาก็เศร้าเนาะเถาเนาะ
เศร้า
เออ
ขั้นแดดอะไรก็เศร้าขึ้นบ้านเนาะ
อ่ะเบิ่งดูผลงานเฮา โอ
เออ้ เศร้าเดียวครับ
อืม
โอ้
อืม
หลายคักหลายเนี่ย
แม่นเดี๋ยวเฮาจังไปล้างออกดีๆเนาะ
อ่ะ
จังค่อยว่ากันเฮาสิเฮ็ดเมนูใดแหน่เนาะเฒ่าเนาะ
อ่า เอาให้เวลาไปคิดก่อน เนาะ
<laughs> เออ ไป
ไปกันเนาะ
ตอนนี้สิเป็นลมแดดแล้วค่ะพี่น้อง โอ้
หลายคักหลายเนี่ย
พักผ่อนพักผ่อนเฮาบัดนี้
นี่กินเบ็ดดีครับ
เหลือจากที่เราดองไอ้นั่น
นะครับ ส่วนนี้เขาจะเอา ออมเนาะเถอะเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะ ม่วนนั่นเลือกออกมาไว้ท่าดอง เอ้ย ไว้ท่าอ่อม
อืมให้เถอะออมเนาะ
อืมส่วนหนึ่งม่วนตัวน้อยอั่นข้อยเอาดอง
เบิ่งครับ โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง เฮ็ดเองกับมือครับ หลายครับพี่น้อง <laughs> สามกระปุกเลย
ไว้ท่าใส่ตำบักหุ่งค่ะ
โอ้ ครับ ดองแล้วเรียบร้อยครับ ปูซุ่มตัวน้อยๆนะครับเอามาดอง ได้สามกระปุกครับโอ้ย สอนเอาข้าวเดียวบักหลายเลย สิเป็นไห้บ่บุญนี่เนาะ
หือก็เป็นล่ะเนาะ
<laughs>
ประสาดองกะปูซื่อๆแซ่บแน่นอน
เออแซ่บแท้มันบ่
สูตรแม่ค้าเด้อนั่นสูตรแม่ยายเด้อนั่น
จัก อ๋อไม่เท่าเป็นบอกผู้บอกสูตร
แม่น
จักมือสิเป็นบัด
ประมาณสามสี่มื้อ
สามสี่มือ
จ้ะ
เดี๋ยวสามสี่มือแล้วก็สิมาไล่งานผลเนาะครับว่ามันสิกินได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่โอ้ เป็นตะวันแท้
หอมคือหยังนี่
อ่าเดี๋ยวขั้นแซ่บนี่สิมาบอกสูตรพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะ ว่าเฮ็ดจังไดเนาะ
ถ้าบ่แซ่บก็สิบ่เอ่ยถึงเนาะ
แม่นคันบ่แซ่บก็บ่บ่บอก <laughs> เออ
เราบ่ต้องเอ่ยถึงเลย <laughs>
เอ้ย
หอมห่วยๆ
ผักเน้นๆเลย จัดให้แม่ยายเลยนี่ยาย
เนี่ยแม่มาก
<laughs>
แม่มากผักมากกับปู
หอมห่วยๆยาย
อืม
คือเห็นตอนยายไปขุดยามแล้งเนาะ
เห็นบ่แม่ใหญ่แต่ข้าวแต่ข่อยอันนั้นอยู่พุ่นนั้นหญ้าลาวๆกับปู
อืม อืม ครับ
แซ่บอยู่เด้เฮ้ย
แต่ของแสบอยู่กับผู้มาก
เออ
เขากระปูยามนี้กับยามแล้งเนี่ยอันใดมันเนี่ย
เนาะ ยามเกี่ยวข้าวจักหน่อยนี่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็มันแน่แล้วล่ะ
ช่วงนี้ละ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแล้ว
ครับ โอ
มันได้กินสมบูรณ์เด้
้ เนาะ
ยามเกี่ยวข้าวนี่อิหยังก็มัน
ช่วงนี้หลาย
อืม
อากาศเย็น
คักครับ แล้วล่ะครับพี่น้อง อ่า
ของโปรดยายแม่นบ่
นี่นะครับ
ไปใกล้ๆยายก่อน
นี่ตำแตงนะครับ นี่ตำแตง
แมงอิหยัง
ทอดปลาแห้งเนาะ
บินมา
อืม
อ่ะครับมื้อนี้มีแม่มากินข้าวนำเนาะครับบ่ได้ไปตลาด หยุดสองมื้อสามมื้อเนาะแม่เนาะ
ย้านฝนย้านฝน
ไป ไปอยากมากินข้าวนำลูกแล้ว
อืม
อยากมากินข้าวนำลูกสาว
ไม่กินกับปู
เออ
ไปดองกับปู
อ่ะเฮาบาน
ไปตำบักหุ่ง
เนาะผม
โอ้
ค่ะแล้วล่ะเนาะค่ะพาข้าวแลงเราเนาะมาค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
จ้า มาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวกับ ออมกับปูเด้อมื้อนี้
<laughs>
ของแซ่บของมักเด้นี่อาจารย์
มามาพี่น้องมา มีไงมากินข้าวนำมื้อนี้
ได้ข่าวว่าสิอ่อมกะปูมาผู้เดียวเลย
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ ทำกันครับ
มีไงมากินออมกับปู เออ
ลงมือเลยตากับยาย
หลายคนเลย เสียบหลายเถาเลย
กินซ่ามันร้อน
ออมกระปูใส่ผักหลายๆ
อืม
ขอเขาไปไกลก่อนนะ
ๆอืม
แล้วไว้ไกลเลย
เพิ่นแฮ่งย้ำกับหนูเด้พ่อตานะอีหนูใส่ผักหลายๆเด้อเพิ่นว่า <laughs> หนูก็มักกินผักคือกันเด้ยาย
อืม กินผักมันดีเด้อถูกเลย
อืม
แต่ผักมันดีเด้อ แซ่บคือเก่าเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
ถึงมัน
หอมเนาะ หอมมันปู
หอม หอมมันปรุงหอมผักชีนำ
อืม
เข้ากันดีไปหยัง
มันแม่นว่าใส่ผักหลายๆ
อืม
อืม
อืมผมอยู่ในกระดองครับ
พู้น
ลูกน้ำเธอลูกเอ้ย อืม
พ่อตามเพิ่นแอบชิม
อืม
<laughs> แอบชิมกะปูดองหนูหัวแต่เอาลง <laughs> เพิ่นว่าปกติเขากินดิบก็ยังกินเพิ่นว่า
แม่นอีหลีนั่นล่ะ
ก็แม่นความเลาหั้นล่ะเนาะ บางคนก็เอากะปูต้องเป็นกะปูน้อยเนาะเฒ่าเนาะแม่นบ่ที่เขาเอาไปตำอะเนาะ
แต่
อืมก็ตอบ
ถ้าตำกะปูน้อยใส่ใบยอดบักถั่วตัวลูกสมัยนั้น
โอ้ย แต่แต่กี้อัน
อืม
มันย่าเราก็ลาบกับปูนี่เราสู่พ่อกิน
เนาะยาย
อืม
ตำยามดำนาตำกะปูใส่ยอดบักถั่วใส่ใบบักถั่วอ่อนๆน่ะนะนะ
แซ่บเด้ลูกเอ้ย
อืม หนูเคยกินอยู่
เนี่ย
ตำยอดบักถั่วบักถั่วฝักยาวเรานี่นะเฒ่า
จำเห็นแล้วเขาจะต้องห้อยต่ำหงไหม
<laughs> เออ
ทอดปลาแซ่บๆเลยแม่ใหญ่
ปลานี่แซ่บแรงเดะแม่
อืมอืม
อืม
ปลาปลาเขื่อนเนาะ เอามืดเอามาเนาะพ่อเนาะ
อืม
ปลาม่วนนี่เป็นปลาเขื่อนค่ะ มันมันหอมหอม
โอ้ที่เพิ่นเอามา
อืม
ที่ลามนั่นบ่
อืม
แซ่บเนาะ
รสก่อนหน้านั้นอีก
อ๋อ
อืม มันบ่มีแดดหนูก็เลยเอาย่าง ย่างไฟหน่อยหนึ่งไว้ แซ่บอยู่มันดีปลาเขื่อน
ว่าล่ะใช้ได้
ทุบให้อยู่เดะตา
อืม อืม
อืม
กะมันสิกามัน
อืม มีเนื้อนำ
อืม อืมอันที่ว่ามัน
กัดได้บ่น้อพ่อข้อย
อันที่ว่ามันกามใหญ่ๆคืออันสับโอ้ยงัวเดียกใส่ตาใหญ่ตัว
คือหน้าผากป๊อกเลย
โอ้ย
<laughs> เรื่องปกติพ่อ มันฟงแหน่ล่ะจั่งแซ่บ
โอ้ย
คือหน้าผากป๊อกเลยพี่ฟง
งัวเข้าตาใหญ่ตัว
<laughs> ก็สิว่าน้ำมาน้ำมาเลยเนาะ
อืมเข้าตาห้องยืนเนาะ
นี่พ่อใหญ่
อืม
<laughs>
ว่าแล้วข้อยแกะข้อยแล้วมันกระเด็นแห้งนี่
มันฟง อืม <laughs>
เป็นหน้าผากปอกหน่อย
โอ้ทางนี้ร้อยจ้ำกระดองแล้วตัวนี้
มันขอนอยู่ในกระดองเบิดเลย
เออนั่นเท่าดองใหญ่ๆนั่นเท่านั้นน่ะอันใหญ่ๆนี่เออ
อืม อ๋อนี่บ่
นั่นแหละ
อืม
อืม มันมันเหลืออยู่บ่
จำเบิ่ง
อืม คันแม่นกี้เอาแฮ่งคักเด้เฒ่า
อืมเดี๋ยวหัวหน้าเอามาลองจี
กี้ใส่กระแตเนาะ มันเยือบๆเลย
อืม
เกลือใส่จักหน่อยจกเอาเลย
ไปอันยามดีมา มาแคะออกที่นี่เขาเอาไม้แคะแคะถอนแค่เดียวนะต่ำ
อืม
ที่นี่ก็ปิ้งเอาเกลือใส่จัก
ข้างไฟบ่เรีย
แม
หน่อย่
น
จำบ่เท่า
จ้ำหำมักแห้ง
ข้าวเหนียวตุ๋ยเลยแหล้ว
อืม
อืมบ่เท่า
เป็นตะมันดีเนาะแม่เนาะ
อืมมันมัน
มันหอม เนี่ย
ร้านจ่ายเถอะมากขึ้นยัง
แต่ว่าเราถูกน้ำแนวนี้ล่ะมันมันก็ละลายออกมานำแหน่อยู่ล่ะ แต่ว่ามันก็ยังแซ่บคือเก่า สังเกตจานเด้อค่ะพี่น้อง สังเกตจานก็รู้ว่าไผมัก
อืม
ไปมากกับปูบันแท้ก่อน
<chuckles>
เบิ่งจานบ่ตา <laughs> เทิงเปลือกเทิงกล้ามเลย <laughs> เฒ่ายายเลามักผัก
จำหนึ่งบ่ทันพอดอก
อืม
หากินยังกินน้อยๆเนี่ยเบิด เดี๋ยวหน้าพอวอน
<laughs> ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มเนาะพ่อเนาะเออ
ว่า ไปรออยู่หั่นว่า
เออ มันจั่งทันกินทันอยากเนาะพ่อเนาะ
ว่า ไป แต่ก่อนกากอย่างเธอยังกินน้อยๆก็เบิดก่อนมันสิได้กิน
บุ๊ย <laughs> เว้าคือแรงบ่ตา เออ กินกินหม้อหนึ่งพู้นน่ะ <laughs> โอ๊ย คำข้าวผัวข้อยอุ่นใจเดะ ได้กินเหี่ยกินแรงพู้น เบิ่งคำข้าว โอ๊
ผักละลายคือแม่ว่าเนี่ยโอ้ย
ย หวาน
กำลังไปอีกอืม
อืม
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ตำตำก็ต้องแซ่บนะกินหยังก็แซ่บนำ
อืม
ร่างกายก็ต้อง
ดอก
เขายังน้อยยังหนุ่มเนาะพ่อเนาะ
ดอกแค่เฮากำลังอัน
อืม แล้วพ่อก็แซ่บแหน่อยู่คือกัน
<laughs>
ผู้ใดก็ถามมาแต่ดอกแค่ได้แม่ไปตลาดนะแม่ได้ไปหมดละสามถุงเบิดแล้ว
อืม
<laughs> ปีนี้ยายได้ขายแบบ
เอามาลวก มาลวกจั่งซี้หวานเนาะแม่เนาะมาลวกมาเฮ็ด
จุใจไปเลยดอกแค
สาวปลูกไว้
ปลูกใหม่ไว้หั้นสี่ต้น
สาวปลูกสาม
อีกสาม
กำลังเป็นดอก
ต้นสี่ต้น
อีกสามสี่มื้อนี่หลายนะดอกแค่
อืม
กำลังพ่อใหญ่
ค่ะ บัดนี้เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
เหนียวแน่โผล่ไว้ดอก ระวัง